สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแซมนะครับที่ศูนย์รถมือสองนะครับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับแซมจะมารีวิวรถพันยักษ์นะครับที่กำลังเป็นที่นิยมในตลาดณปัจจุบันนี้นะครับนี่จะเป็นเจ้าคันนี้นะครับคันนี้จะปั๊บจะเป็น MG นะครับ EXTENDER DOUBLE CAB สองจุดศูนย์ Grand X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ารถปีเดียวนะครับสภาพใหม่มากวิ่งน้อยแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาชมด้านในนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกก่อนนะครับว่าคันนี้เจ้า MG คันนี้นะครับ Extender คันนี้อ่ะเขามีลักษณะรูปทรงแบบไหนอ่าเริ่มมาจากกระจังหน้าเขาก่อนนะครับกระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าโพลิเมอร์นะครับจะเป็นลักษณะแบบเหมือนคลื่นนะครับอ่าจะเป็นตัวโพลิเมอร์สีดำนะครับ ส่วนด้านข้างรอบๆของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้อ่า ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องไฟหน้าเขาต่อเลยนะครับไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกของเขาอยู่ข้างล่างนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ไฟหน้าเขาค่อนข้างที่จะดูดุดันมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่อง ล้อแม็กกันดีกว่ามา ล้อแม็กของเขานะครับเขาจะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดสิบแปดนิ้วนะครับอันนี้แม็กเดิมโรงงานนะครับขนาดสิบแปดนิ้วนะครับผมบอกเลยว่าแม็กเขาดูค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับพร้อมกับยางปียี่สิบเอ็ด เพราะเนื่องจากว่ารถคันนี้ปียี่สิบเอ็ดนะครับยางที่ติดรถมาก็เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะครับ ระบบเบรกคันนี้ครับจะเป็นเบรกระบบดิสเบรกสี่ครับสี่ล้อนะครับแล้วก็ยังมีทั้งระบบ เอ บี เอส นะครับมีระบบช่วยกระจายแรงเบรกนะครับเพราะฉะนั้นการขับขี่ของพี่เวลาเบรกจะมีความนุ่มนวลมากแล้วก็ยังมี เอ บี เอส นะครับที่ป้องกันการล้อล็อกนะครับ ต่อมานะครับเรื่องกระจกมองข้างของเขานะครับกระจกมองข้างเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดกับสีดำนะครับแล้วก็ยังมีตัวไฟเลี้ยวในตัวนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้างนะครับ อ่าพิเศษยังไงคันนี้พิเศษที่ว่าที่จับประตูเขาเป็นสีโครเมียมนะครับไม่เท่าไหร่นะครับคันนี้ผมจะให้ดูนะครับคันนี้ คันนี้จะเป็นกุญแจนิรภัย immobilizer นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าเท่ากับว่าเวลาคุณพี่เปิดล็อกล็อกรถนะครับพี่ไม่ต้องพกกุญแจไม่ต้องควักกุญแจอ่าไม่ต้องควักกุญแจให้เสียเวลานะครับขอแค่มีกุญแจติดตัวไว้เวลาพี่ปลดล็อกรถนะครับพี่แค่กดปุ่ม อ่าเวลารถปลดล็อกนะครับกระจกมองข้างเขาจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับส่วนวิธีสตาร์ทรถพี่ก็แค่พกกุญแจไว้ในตัวเฉยๆไม่ต้องควักกุญแจนะครับเพราะคันนี้เป็นระบบ push start แล้ว ล็อกรถก็กดอีกทีหนึ่ง อ่ากระจกข้างปิดคือล็อกรถนะครับคันนี้ ด้านหลังก็จะเป็นคันนี้จะเป็นกระบะสี่ประตูนะครับก็คือด้านหลังด้านหน้านะครับจะเป็นสามารถนั่งได้หมดห้าที่นั่งนะครับด้านหลังเขาก็จะเป็นที่ฝาประตูโครเมียมเหมือนกันนะครับ อ่าด้านข้างนะครับเขาจะมีเขียนคำว่า Grand เลยนะครับ Grand ในที่นี้นะครับถ้าเป็นพวกโตโยต้าหรือเป็นพวกอีซูซุนะครับเขาจะเป็นพวก Prerunner หรือเป็นไฮแลนเดอร์นะครับแต่เป็น MG นะครับคำว่า Grand ของเขาคือกระบะยกสูงนะครับอ่าสังเกตได้เลยนะครับว่าคันไหนมี Grand คือเป็นกระบะยกสูง ต่อมาด้านหลังของเขานะครับมา ด้านหลังของเขานะครับค่อนข้างที่จะดูมีความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ เอ็ม จี นะครับเนื่องจากว่าโลโก้ เอ็ม จี เขาให้มาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ที่เปิดที่เปิดฝาท้ายของเขานะครับจะเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังเขาจะอยู่ข้างบนนะครับคันนี้ เขาจะเขียนเลยนะครับ MG Extender อ่าคันนี้ค่อนข้างที่จะให้มาออปชั่นตัว บ่งบอกความเป็นแบรนด์ของเขาค่อนข้างที่จะให้มาชัดเจนนะครับ ส่วนระบบไฟท้ายของเขานะครับก็คือเป็นไฟตัวหลอดไฟธรรมดาปกตินะครับไม่ได้ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกไฟท้ายไฟถอยไฟหรี่นะครับ อ่ากันชนของเขานะครับกันชนหลังเขายังมีเซ็นเซอร์มาให้เรานะครับด้วยทั้งหมดสองจุดนะครับ ยังยังมีเซ็นเซอร์ไว้ให้เราด้วยนะครับคันนี้ ไม่ได้มีแต่กล้องนะครับยังมีเซ็นเซอร์ไว้ให้มองหลังด้วยนะครับช่วยเตือน ในมุมอับต่างๆนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะว่าคันนี้ภายในเขาเป็นยังไงนะครับมาเราไปดูกันดีกว่า ต่อมานะครับดีไซน์ข้างในของคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะดูดุดันหรูหราและมีความเป็นสปอร์ตมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากเบาะของเขานะครับเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแต่มีความสปอร์ตอย่างนั้นนะครับเขายังมีการเล่นเล่นสีเล่นเล่นสีนะครับก็คือจะมีการ อ่าตะเข็บด้ายสีแดงนะครับรอบคันเลย ผมบอกเลยว่าคันนี้รถปีเดียววิ่งน้อยนะครับสภาพเบาะคุณพี่แม่งกลัวนะครับเบาะกริ้งกริ้งเหมือนเดิมเลยแทบจะยังไม่เคยมีคนนั่งนะครับ ผ่านหน้าคอนโซลหน้าของเขานะครับคอนโซลหน้าเขาจะไม่ต่างกับสีเบาะนะครับจะเป็นสีดำต่างกับสีแดงนะครับแต่เขายังมีลูกเล่นเป็นโครเมียมตัดมาอีกรอบนึงนะครับอ่า ผมบอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตดุดันมากเลยนะครับ อ่าคันนี้นะครับอย่างผมบอกนะครับคันนี้เป็นพอเป็นกุญแจ immobilizer นะครับเป็นกุญแจที่มัน ไม่มีกุญแจคันนี้วิธีสตาร์ทรถนะครับก็คือ คุณพี่เหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่มสตาร์ท คันนี้จะเป็น push start แล้วนะครับเครื่องจะติดให้อ่ามา เดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัว พวงมาลัยกันก่อนอ่าพวงมาลัยของเขานะครับเขาจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแบบสามก้านนะครับ พวงมาลัยของเขายังมีระบบ cruise control นะครับแล้วก็มียังมีระบบเพิ่มเสียงลดเสียง ไว้ให้พวงมาลัยนะครับเพราะเท่ากับว่าคนขับนะครับไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยนะครับสามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยแล้วกดวางสายรับสายได้แล้วก็ยังมี cruise control ที่ช่วย ในการขับระยะไกลด้วยนะครับ คันนี้พิเศษสุดเลยนะครับที่ว่า หน้าปัดเรืองไมล์เขาพิเศษยังไงนะครับคันนี้นะครับเรืองไมล์ของเขาค่อนข้างที่จะดูมีความดีไซน์แบบเรียบหรูมาก พิเศษตรงที่ว่าคันนี้นะครับวิ่งเพียงแค่ หกพันแปดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ผมบอกเลยว่าคันนี้วิ่งไม่ถึงหมื่น เอ็ม จี นะครับคันนี้รถปีเดียววิ่งไม่ถึงหมื่นถือว่าตอบโจทย์ราคาเรื่องคุณภาพรถคุณพี่ไม่ต้องกลัวครับที่นี่ครับราชพฤกษ์พีคาร์ของเราขายรถมีคุณภาพแน่นอนรถสวยไมล์แท้ผมรับประกันได้ที่นี่ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่อง คอนโซลกัน คอนโซลของเขานะครับคันนี้จะเป็นหน้าจอเดิมของทางโรงงานนะครับเป็นจอ touch screen นะครับแบบสิบนิ้วนะครับ พี่สามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับหรือพี่สามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะครับกดที่ touch screen ได้เลย คันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ ต่อบลูทูธได้ปกตินะครับ ออปชั่นเขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เป็น touch screen มาแล้ว ระบบแอร์ของเขานะครับเขายังเป็นระบบแอร์มือหมุนอยู่นะครับ แต่พี่ไม่สามารถสามารถเลือกปรับพัดลมฝั่งนี้แล้วก็นี้จะเป็นอุณหภูมิแอร์นะครับอ่า ปุ่มรอบๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าปุ่มแต่ละปุ่มคืออะไรนะครับอ่าเริ่มจากสองปุ่มนี้ก่อนนะครับ จะเป็นปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode นะครับ Eco Mode ก็คือ ลดการทำงานของเครื่องยนต์ลดทำการทำงานรอบ แล้วก็ลดการทำงานของแอร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันให้มากที่สุดนะครับ แต่ถ้าพี่บอกว่า เฮ้ยน้องพี่ไม่อยากขับช้า พี่อยากขับแบบเร่งๆเร็วๆอ่ะอ่ะพี่ Power Mode ตอบโจทย์พี่แน่นอน Power Mode นี้พี่ไม่ต้องกลัวครับ ความแรงของรถมาตามเท้าพี่แน่นอนนะครับ ต่อมาออปชันสองออปชันที่เขาให้มานะครับ ก็คือจะมีตัว traction control นะครับ เป็นระบบกันรถลื่นไหลนะครับ ลื่นไถล แล้วก็ยังมีระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ กรณีพี่ขึ้นเขานะครับ จะมีระบบตัวนี้ช่วย เพราะปกติถ้าเป็นรถเกียร์ manual เขาจะใช้ตัว engine brake engine brake ช่วยนะครับ แต่คันนี้เนื่องจากคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เขายังเลยเขายังมีระบบช่วยลงทางลาดชันช่วยนะครับ อ่า ต่อมานะครับ คันนี้สามารถต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ เพราะทางเราทางคันนี้นะครับ มีช่อง ยู เอส บี ทั้งหมด สอง ช่องนะครับ แล้วก็ยังมีที่จุดบุหรี่นะครับ อ่า ที่จุดบุหรี่เขาอยู่นี้ อ่า ที่จุดบุหรี่เขา ระบบเกียร์ของเขานะครับเขาจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะครับ มาพร้อมมาพร้อมกับตัว manual mode นะครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมให้ดีไปดูนะครับ ถ้าขับปกติพี่เข้าเกียร์ D ปกตินะครับ แต่ถ้าพี่อยากได้ตัว manual mode นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการขับขี่นะครับ เพิ่มอารมณ์สมรรถนะนะครับ พี่สามารถพลิกขวา ทีนี้พี่สามารถขึ้นลงได้เกียร์ได้เลย จะ change เกียร์ขึ้นจะ change เกียร์ลงพี่สามารถทำได้สบายนะครับ อ่า คันนี้จะมีพิเศษที่ว่ากล้องมองหลังของเขานะครับเดี๋ยวผมเข้าถอยหลังให้ดูนะครับ กล้องมองหลังเขายังสามารถบอกทิศทางของล้อได้นะครับ ว่าถ้าเราเลี้ยวประมาณนี้ล้ออยู่ประมาณไหนนะครับ ถือว่า ดีในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่ากล้องมองหลังบางคันเขาแค่มีถอยหลังเฉยๆแต่คันนี้ยังมีตัว เซ็นเซอร์ล้อให้นะครับ ว่าเราเลี้ยวอยู่ประมาณไหนนะครับ ต่อมาด้านคอนโซลกลางเขานะครับ คอนโซลกลางคันนี้นะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้สองแก้วนะครับ ปกติทั่วไปเลยครับ วางแก้วน้ำได้สองแก้ว คนที่พักแขนเขาสามารถเลื่อนได้นะครับ นั่นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ที่เก็บของเขาค่อยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควร อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องออปชันด้านบนของเขาดีกว่า อย่างแรกนะครับ คันนี้นะครับ เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ก็คือระบบคันนี้ถ้าข้างหลังไฟสว่างมา อ่า ระบบจะระบบไฟระบบกระจกจะตัดแสงให้อัตโนมัติคือมันจะเป็นกระทึบขึ้น คันนี้ยังมีที่เก็บแว่นกันแดดให้นะครับ อ่า อันนี้คือเป็นไฟส่องแผนที่ปกตินะครับ ไฟในรถปกตินะครับ ม่านบังแดดเขายังมีตัวกระจกมาให้นะครับ มาด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังนะครับ ว่าคันนี้ด้านหลังเบาะหลังเขาจะเป็นยังไงนะครับไปเราไปดูกันดีกว่า ต่อมานะครับเบาะผู้โดยสารแถวสองด้านหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างใหญ่สบายเทียบกับตัวผมนะครับผมสูงทั้งหมดร้อยเจ็ดผมสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ ก็คือผมมีพื้นที่เข่าเหลือนะครับ บนหัวผมก็มีพื้นที่เหลือ ค่อนข้างที่จะสบายใหญ่กว้างขวางนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับ มีแอร์หลังไว้ให้แล้วอ่าผมบอกเลยนะครับแอร์หลังคันนี้พี่ไม่ต้องกลัวว่าข้างหลังจะร้อนหรือเปล่านะครับ คือข้างหลังจะมีแอร์แยกสองตัวต่างหากนะครับ ข้างหน้าก็ส่งข้างหน้าข้างหลังก็ส่งข้างหลังนะครับมาพร้อมกับตัว power outlet นะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับมาให้ด้วย อ่า และอีกอย่างหนึ่งครับคันนี้นะครับยังมีไฟสองแผนที่นะครับ ไฟเพดานเขาจะแยกจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็อยู่ต่างหากนะครับ ด้านหลังก็อยู่ข้างหลังนะครับปกติเราทั่วไปนะครับ ไฟพวกนี้จะอยู่ตรงกลางรถ แต่คันนี้นะครับเขาจะแบ่งมาโซนเลยส่วนข้างหน้าก็ส่วนข้างหน้าครับ หลังก็โซนหลังนะครับ ไม่ต้องยุ่งกันเลย อ่า ต่อไปเรื่องเบาะคนขับนะครับ เรื่องเบาะคนนั่ง เบาะคนนั่งเขาจะเป็นลักษณะเดียวกับเบาะหน้านะครับ ก็คือจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดง ตัวนี้ยังสามารถใส่คาร์ซีทได้นะครับ จะมีช่องใส่คาร์ซีทมาให้แล้ว ที่พักแขนเขาสามารถวางแก้วน้ำหรือวางขวดน้ำได้ทั้งหมดสองตำแหน่งนะครับ อ่า คราวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่กว้างสบาย เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแม็กไลเนอร์กันดีกว่าว่าคันนี้รถปีเดียวไมล์ หกพันแปดร้อย นะครับแม็กไลเนอร์เขาจะมีสภาพยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อมานะครับเรามาดูแม็กไลเนอร์กันดีกว่านะครับ ว่าเจ้า MG นะครับ Extender สี่ประตูคันนี้นะครับ สามารถบรรทุกของสัมภาระได้ขนาดไหนนะครับมาอึ๊บอ่าผมบอกเลยว่าคันนี้ การบรรทุกของเขาจะไม่ต่างจากพวกกระบะยี่ห้ออื่นทั่วไปมากนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ด้วยความที่ว่ารถปีเดียวนะครับ ไมล์ หกพันแปดร้อย นะครับแม็กไลเนอร์เขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากเหมือนใหม่เลย ไม่มีรอยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแม็กไลเนอร์ของเขานะครับ จะมาพร้อมกับตัวยึดนะครับ ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ก็คือยึดซ้ายสองข้างขวาสองข้างนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ MG ของเขาที่อยู่ตรงกลางนะครับคันนี้ถึงเขาว่าค่อนข้างที่จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของ MG เลยนะครับแม็กไลเนอร์สวยๆแบบนี้นะครับ หายากนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านห้องเครื่องนี้ก่อนนะครับ ว่าเข้า MG คันนี้นะครับ เครื่องยนต์เขาจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านห้องเครื่องเขานะครับ ว่าห้องเครื่องคันนี้เขาเป็นยังไงนะครับมา อืมคันนี้นะครับคันนี้จะไม่ใช้ไม้ค้ำแล้วนะครับ รุ่นใหม่นะครับ จะเป็นโช้คแล้วนะครับคันนี้พี่ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำไม่เสียเวลานะครับคันนี้จะเป็นโช้คแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกนะครับ เรามาดูเรื่องตะเข็บกันก่อนดีกว่ารถปีเดียวนะครับไมล์หกพันนะครับตะเข็บเขาจะเป็นยังไงนะครับ สังเกตดูจากน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตไม่เคยไขแน่นอนครับ ผมอันนี้ผมรับประกันได้เลย ฝากระโปรงนะครับ ผมบอกเลยว่าคานหน้าคานข้างต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะดูใหม่มากนะครับ เนื่องจากว่ารถปีเดียวนะครับคันนี้ไมล์แค่ หกพันแปดร้อย นะครับ ก็เรียกว่าน้องป้ายแดงแท้ๆเลยก็ได้นะครับเพราะเมื่อกี้ข้างในก็ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นใหม่อยู่นะครับกลิ่นของป้ายแดงยังอยู่เลย ต่อไปนะครับเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเจ้า MG Extender Double Cab สองจุดศูนย์ Grand X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องดีเซลเทอร์โบนะครับขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับความจุกระบอกสูบนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซีนะครับ แรงม้าสูงสุดของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะครับที่ สี่พัน รอบนะครับแรงบิดสูงสุดของเขาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรต่อ ที่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับเร็วแรงประหยัดน้ำมันนะครับในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ครับน้ำมันเบนซินค่อนข้างที่จะมีราคาโดดนะครับผมว่าใช้ดีเซลคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับต่อมาคุยเรื่องราคานะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่า MG Extender Double Cab สองจุดศูนย์ Grand X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์แค่ หกพันแปดร้อย โลนะครับคันนี้นะครับเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่คันนี้นะครับทางราชพฤกษ์พีคาของเรานะครับขายแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเท่ากับลูกค้าประหยัดเงินไปเกือบ สามแสน บาทนะครับกับรถปี ยี่สิบเอ็ด นะครับไมล์แค่ หกพันแปดร้อย โลนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ หรือพ่อค้าแม่ค้านะครับที่อยากได้รถนะครับทางนี้ทางเรามีการช่วยดาวน์ไฟแนนซ์ให้ทุกเคสแน่นอนครับขอแค่ว่าพี่มีหน้าร้านจริงทำจริงนะครับตรวจสอบได้นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า ออกได้แน่นอน คันนี้นะครับผ่อนเบาๆนะครับสบายกระเป๋านะครับเพียงเดือนละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับลูกค้าเงินลูกค้าพนักงานเงินเดือนเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน พี่ได้รถคันนี้ไปขับแน่นอนครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ขอเงินเดือนที่มีพื้นที่ชัดเจนนะครับเงินเดือนก็ค่อนข้างที่จะ สาม สามถึงสี่หมื่นอ่ะประมาณนี้ได้แน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pcccar ดอท คอม นะครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด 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 นะครับหรือ ไลน์ แอด Official นะครับ at pcccar ดอท คอม นะครับก่อนจากกันไปนะครับผมรบกวนให้พี่ๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับการรับชมคลิปคันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ